วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Annette skin ใหม่ skin นี้เนี่ยเป็น skin แจกฟรีด้วยนะครับ แค่ทุกคนไปทำกิจกรรมเนี่ยก็จะได้รับ skin นี้มาแล้วนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำ draft Annette ที่ดีด้วยนะครับ Annette เนี่ยควรจะหยิบมาเล่นใน draft ไหนนะครับ Annette เนี่ยเคาน์เตอร์ตัวใน meta ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลสุนะครับ หรือว่า carry แทบจะทุกตัวเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ Annette เพราะว่ามันจะมี skill ที่บีบ position ยืนของ carry ฝั่งตรงข้ามให้เล่นยากครับ อย่างเช่น skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของ Annette เนี่ย cooldown ไวมากๆ มันจะวางจี้ carry ฝั่งตรงข้าม แล้ว carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะยืนจ่าย damage ได้ลำบากนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดยืนเนี่ย carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะ slow ด้วยแล้วก็โดน damage หนักมากนะ skill หนึ่งของ Annette นะครับ แล้วเอลซูเนี่ยจะไม่ชอบ Annette มากๆเลย ถ้าเกิดเอลซูนั่งซูมนะครับ Annette มันสามารถจี้ได้ด้วย skill หนึ่งนะครับ เอลซูก็ต้องลุกเปลี่ยนตำแหน่งยิงแล้วนะครับ แล้วก็ mage อีกหนึ่งตัวที่ไม่ชอบ Annette เนี่ยก็คือลิเลียนานะครับลิเลียเนี่ยไม่ชอบ Annette ยังไงนะครับผม Annette มี skill สองครับที่เพิ่มเกราะนะครับทำให้โดน combo ลิเลียได้เบานะครับ แล้ว skill สองของ Annette หรือว่า skill หนึ่งของ Annette เนี่ยระยะมันจะไกลกว่า combo ของลิเลียนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดลิเลียเนี่ยจะเดินเข้ามา skill เนี่ยเราสามารถวาง skill หนึ่งจี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับหรือว่าลิเลียเนี่ยจะเข้ามา combo เพื่อนเรานะครับ Annette แค่กด ulti ลิเลียเนี่ยเข้ามาเกามั่วๆไม่ได้นะถ้าเกิดเข้ามาเกามั่วๆโดน stun โดนซีซีตายได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้หยิบพวกแก้ลิเลียแก้เอลสูได้นะสำหรับตัวของ Annette นะครับสวัสดีครับทุกคนหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บผมมีเพจขายไอดีเกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย พี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ พี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทเวนตี้โฟร์ เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Annette กันนะครับผม Annette เนี่ยอ๋อคนหยิบมาเล่นน้อยมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพวก mage ที่ gank เก่งๆเนี่ยจะโหดมากๆนะครับ mage zone อย่าง Annette เนี่ยก็อ่าก็จะไม่ได้เป็น meta ขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็หยิบมาเล่นในบางเกมได้นะ อย่างเช่นเราเจอกับอิกกี้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวที่แพ้อิกกี้ครับเป็นตัวที่สู้อิกกี้ได้ดีด้วยนะครับผมเพราะว่าอิกกี้เนี่ยถ้าเกิดแบบจะเดินเข้ามาจ่าย skill หนึ่งใช่ไหมเราสามารถวาง skill หนึ่งเนี่ยเพื่อจะโซนอิกกี้ได้เช่นกันนะครับแล้วตัวของเราในเกมนี้เนี่ยก็แก้เทนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเทนจะไถเข้ามาหาเพื่อนเราเนี่ยเรามี ulti นะครับผมที่เอาไว้แก้เทนเนาะแล้วก็มี skill หนึ่งครับที่เอาไว้จี้เขาได้เรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็ได้ปูมาครับ เรียกว่าเป็นชัยชนะของเลนกลางแล้วหนึ่งระดับเลยครับผมการแย่งปูกันเนี่ย คือเหมือนแบบ offlane เนาะที่แย่งมังกรเล็กกัน หรือว่าจะเป็น อ่าเลน carry ครับที่แย่งเป็นนกกันนะครับผม แล้วก็ในเกมนี้ครับเราหยิบ Annette มาเนี่ยเพื่อจะมาจี้เอลสูด้วยเนาะแล้วทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเอเรนดอร์ด้วย เอเรนดอร์ก็จะไม่ค่อยชอบ Annette เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งอะที่วางจี้เอเรนดอร์ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเอเรนดอร์มันจะเดินช้าครับมันต้องบังคับกับผีเสื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Annette เนี่ยคือมันแทบจะต่อกรกับพวก carry เนี่ยแทบจะทุกตัวได้เลยนะครับ หรือว่าพวกป่าตัวล้วงเนี่ย Annette ก็สู้ได้นะ Annette มันเป็นตัวแบบ เป็น mage กลางๆอ่ะเล่นแบบตั้งโซนเล่นนะครับไม่ใช่แบบ เล่นบุกอะเนาะถ้าเกิดเราเล่นในพื้นที่ของเราเนี่ยตัวมันก็จะเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเล่นฮีโร่ตัวนี้ออกมาได้ดีเนี่ยก็ต้องเล่นแบบไคๆอ่ะนวดๆอ่ะปั่นป่วนนะครับผมไม่เล่นใส่สุดนะเข้าๆออกเราเดินเข้าไปจ่าย skill หนึ่งแล้วเราก็ skill สองออกมาก็ได้นะครับ อุ้ยเทน สองออกก่อนครับผมตรงนี้ยังมี ulti นะที่เอาไว้เอาตัวรอดครับ นะครับขันจริงๆสามารถใช้ได้นะครับแล้วตรงนี้ first blood เอนดอร์ น่าจะได้มังกรแล้วนะครับผมล่ากมังกรออกมานะเราอย่าเล่นในหลุมนะครับเพราะว่าในหลุมเนี่ยอีกี้จะโยน ulti ได้ง่ายนะอันนี้ระวังด้วยนะครับผม โอ้เทนไถสวยครับ ไม่เป็นไรทุกคน ถือว่าเทนเขาเข้ามาในจังหวะสวยอะ่ะ เพื่อนเราเลยกด punish ไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่เป็นไรทำดีละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมว่า skin นี้เนี่ย ดูน่ารักดีนะครับผมชุดดูดิเหมือนแบบ เหมือนชุดในแบบไปเดินในทุ่งหิมะจริงๆนะ <laughs> ก็เป็น skin เกี่ยวกับไอศครีมเนาะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยสำหรับ skin ฟรีนะครับผมถือว่าสวยเลยนะครับ มันอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่ว่ามันเป็น skin ฟรีไง เออถ้ามีเอฟเฟกต์ด้วยก็จะเวอร์ไปหน่อย ดูดิเทนกว่าจะเข้ามาถ่ายแล้วเนี่ยคือลำบากนะ จะต้องเดินฝ่า skill หนึ่งเรามาแล้วพอจะถึงเราเนี่ยเราสามารถใช้ skill สองออกได้อีกนะครับ อันเนี้ยคือเล่นประมาณเนี้ย Annette อะ เล่นแบบในระยะของเรานะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยก็จะ สู้กับฟอร์เรนได้ยากนะครับ ถ้าเพื่อนโดนถ่ายครับตรงนี้โฟกัส creep ก่อน skill สองเนี่ยเพิ่มโล่ด้วยนะอ่าเอาไว้ใส่แบบให้เพื่อนได้นะครับ เนี่ยใส่โล่ไปแล้วก็ทำ damage ไปในตัวด้วยนะเป็น skill ที่ดีมากๆแล้ว Annette เนี่ยคือยิ่งเดินอ่ะ cooldown ก็จะยิ่งลดไวนะครับแล้วก็จะได้รี mana ด้วย Annette เนี่ยถ้าเกิดเลือดไม่ลดเนี่ยก็ไม่ต้องกลับบ้านได้เลยนะ mana มันไม่หมดอยู่แล้วอ่ะ mana มันจะเต็มหลอดตลอดนะครับ แล้วก็วิธีเล่นของมันเนี่ยก็คือเดินเดินไปเรื่อยทุกคนอย่าหยุดนิ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินเนี่ย cooldown skill จะลดไว วางดักหน้าครับ skill เราเนี่ย cooldown มาไวอยู่แล้วครับผมคือได้เรื่อยๆเลย เปาะแปะเปาะแปะไปเรื่อยๆนะครับ วางขัดเทน ให้เทนเดินมาช้าๆครับผมตรงนี้ ไถมาได้ครับเราจ่าย ulti ครับผลักเอดอออกไป stun ยาวๆครับผม มันจะ stun สองจังหวะเลยนะถ้าเกิดอยู่ในวงอ่ะ ที่เอนดอร์ครับ damage อาจจะยังไม่ค่อยแรงนะครับผม จะแรงก็ตอนที่แบบเริ่มมี Agony อย่างเงี้ยอะ item สำคัญเลยนะครับ damage มันจะมาเรื่อยๆนะแอนเน็ต เพื่อนเราป้อมบนแตกนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องสลับไปเล่นเลนล่างนะครับตรงนี้เคลียร์กลางก่อนเลย และเนี่ยมันเป็นตัวที่เคลียร์เลนไม่ช้าเลยนะครับ skill มัน cooldown ไวไง ดูดิเห็นปะเราแก้อิกกี้ได้ดีเลยนะ เราใส่เกราะมาไว้แล้วเนี่ยคือเราโดน ulti อิกกี้เนี่ยแค่สองร้อย damage เองนะครับผม เออ skill เข้าไป ใส่เกราะด้วยทำ damage ด้วยครับตอนนี้ได้ Agony มาแล้ว ปุ้งปุ้งปุ้งไปเรื่อยๆอ่าเริ่มเริ่มเจ็บแล้วทุกคนเห็นปะ เริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บละเริ่มนวดเริ่มนวดครับผม เดินครับพยายามเดินครับเดินเพื่อลด cooldown ครับผม ผลด้วย creep ด้วยครับเราบีบเอนดอร์ได้ครับผมเนี่ยเห็นปะ ระหว่าง skill เนี่ยเขาต้องใช้ผีเสื้อกระโดดออก มันเป็นบังคับใช้ผีเสื้อเขาจะไม่สามารถเลือก วางผีเสื้อตามใจชอบได้นะครับ เรียกว่า draft นี้นี่แอนเนตคุ้มมากเลยนะครับผม อิกกี้จะเดินเข้ามาแล้วก็โซนครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ป่วนหนักต้องรอมีคาถา slow ก่อนมันจะป่วนหนักมาก โอเทนี่คือไถไม่ออก ผมเคลียร์ได้ปะน่าเคลียร์ได้อยู่นะ โอเค ถอยไว้ก่อนครับผม วางโซนไว้ เขามีโอกาสที่จะ flick ปะอ๋อไม่ไม่ได้ flick นะครับเอา flick แล้วนะครับผมตรงนี้ แล้ว แอนด้าเข้าไปล้วงหลังมาแล้วฟอร์เรนนะพุ่มเลสพุ่มเลสอะไรพุ่มบู เดี๋ยวผมจะต้องมีตัดเลือดก่อนนะครับเอามาตัดเลือดฟอร์เรนติโน่นะ ตัวเรามันไม่ใช่ตัว burst อะทุกคนผมก็ต้องมีตัดเลือดมาให้ทีมนะ เอ็นถ่ายเรียบร้อยตรงนี้เดินเข้ามาครับกลางด้วย ulti ครับผม เรียบร้อยครับ เอ็นดอร์ไม่รอด อ๋อที่ผมบอกว่า ulti แอนเดเนี่ยมัน stun ได้สองจังหวะคือจังหวะแรกเนี่ยมันจะผลักศัตรูออกไปนอกวง แล้วถ้าศัตรูเนี่ยยังฝืนที่จะเดินเข้ามาในวงก็จะโดน stun อีกนะครับ กดสองไม่ทันทุกคน <laughs> พยายามกดสองไวๆอ่ะเพราะว่า skill สองเนี่ยมันกันซูมได้กัน poke อีกี้ได้ตรงนี้ฮายาเล่นโคตรสวยเลยครับผม โมเมนตัมเกมเนี่ยเริ่มเป็นของเราแล้วนะครับ ได้ป้อมเรื่อยๆเลย แล้วก็ได้ object เรื่อยๆ แล้วก็ได้ค่าเรื่อยๆเลยนะครับผม อย่างนี้นี่เราคุมเกมไม่ยากนะ อันนี้ถือว่าตามสูตรครับผมเล่นในเน็ต อีบูใช้ด้วยครับ ถ้าเป็นเกมแบบนี้คือแอนเน็ตจะชอบมากๆเลย คือมันจะบีบโซนเล่นเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยตอดเลือดไป เทนมันจะรู้สึกรำคาญเราไปเรื่อยๆนะทุกคน เลือดเขาจะค่อยๆแบบโดนเรา ตอดทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆทุกคนเห็นปะ skill หนึ่งเนี่ยคือแทบจะวางได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ skill สองของเราเห็นไหมกดทีกัน ulti อิกกี้ได้ดีมากๆ เลือดแทบจะไม่ลดนะครับ
Super creep ถูกส่ง
วางไปนะครับผมเช็คไปให้ทุกพุ่มนะครับ เดินมาตัดเลือดให้เพื่อนหน่อย โป๊ะโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่หน่อยอ่ะได้ค่าด้วย แอนเดดเนี่ยโอกาสที่จะได้ค่าเนี่ยมันก็จะน้อยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มี skill แบบ burst อะ skill มันเป็น dot อะทุกคนเป็น hit อะทีละ hit ทีละฮิตนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะฆ่ายากนะครับ แต่ damage มันจะมาเรื่อยๆนะ skill สองเรามาไม่ทันทุกคนก็เลยให้เกาะเพื่อนไม่ทันนะครับ พยายามเช็คทุกพุ่มนะครับผม เคลียร์ creep ก่อนเล่นเสมอนะครับ บางทีเนี่ยผมชอบเห็นแบบบวกแล้วไม่เคลียร์ creep อันเนี้ยลำบากนะครับ บวกชนะก็จริงแต่ว่า creep ไม่ดันเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม บางทีเกมเสียเปรียบอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ได้เปรียบเพิ่มมาด้วย เพราะว่า เราไม่ได้ทำ creep พอเราไม่ทำ creep เราก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ได้แค่ fight อ่ะอู้แวนด้าเข้าสวยจัด ใส่เกาะให้เพื่อนก่อนครับผมตรงนี้ เราได้เขามาตัวเดียวนะ แต่ว่าเราเสียสองครับช็อตนี้ ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมก็ต้องตอบตามตรงนะครับว่าไม่คุ้มนะครับผม ฝั่งนู้นเนี่ยเขารับกันดีนะครับ ผมจะต้องโป๊กโป๊กไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ ต้องต้องให้ผมแบบได้ต่อ skill ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโถมไปเนี่ย damage ผมเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนคิกซี่ลิเลียนะครับผมที่แบบโถมโหดอ่ะมัน มันเน้นต่อเรื่อยๆนะครับ เพื่อสักหกสิบเปอร์เจ็ดสิบเปอร์อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ค่อยเข้าเล่นนะครับผม อ่า flick เรียบร้อยทุกคน ไม่สนใจ นี่เนี่ย skill ใส่ วางโซนไว้ให้เอนดอร์เข้ามาตียากๆครับ ที่เอนดอร์ครับผม เจ็บแล้วนะเอนดอร์ ที่ต่อ โดนซูมทีละพันครับผม โอเค ได้เป็นคาถา slow มาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นเจาะเวทนะครับ ชิ้นที่ห้าเนี่ยผมแนะนำควรจะเป็นเจาะเวทนะครับผม ไม่ควรจะเป็นเจาะเวทชิ้นสุดท้ายนะ เพราะว่า item อ่าตรง item ตรง timing เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเริ่มออกกันเวทกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีเจาะเวทนะครับผม ทุกคนเห็นเอลสูป่ะยืนแช่ skill หนึ่งเราเนี่ยเลือดหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เปอร์เลยนะครับ ก็ไม่น่าจะรอดเอลสูคนนี้ ผมตาม อึ๊บโอ๊ย skill ไม่โดน ได้ไหมเพื่อน โอเค สวย skill หนึ่งนี่แทบจะใช้ได้ตลอดเวลา พอแบบหมดปุ๊บประมาณวิหนึ่งเนี่ยก็ cooldown มาละ เดินมาใส่โล่ให้ไฮยาเตะแต่เหมือนจะไม่ถึงนะครับ จึ๊บโอเค โล่นี้ก็กัน damage ได้เป็นพันเลยนะทุกคน ถ้าดูจากหลอดอะ อ่ะเนี่ยประมาณพันหนึ่งพอดี โล่นี้ แล้วก็ยิ่งเราพลังเวทเยอะมันก็จะยิ่งได้เยอะเนาะ ตอนนี้พลังเวทเราก็ เออผมว่าถ้าเกิดได้เดียแดมมาเนี่ยเราน่าจะได้เกาะมากกว่านี้นะครับ อู้ อู้เล่นสวยเทน แต่ว่าเพื่อนเราก็ล้างสวยเหมือนกันครับ โอ้แต่ก็ไม่รอดนะครับ ไม่เป็นไรทุกคน เราเคลียร์ creep ไม่ยากครับ เราเป็นแอนเน็ต skill สองเนี่ยสามารถใช้เคลื่อนที่ได้เลยนะครับ โอ้ไม่ได้ทุกคน เออ skill ก่อน ดัน wave บนแล้วเดี๋ยว warp ก็ได้นะครับ รีบดันรีบไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แอนเน็ตเนี่ยเป็นตัวที่เกาะ carry นะ พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมเนี่ย จะเริ่มกรุ๊ปเล่นกับ carry แล้ว เพราะว่าคอยกันได้ carry ครับ เป็นตัวแบบช่วย carry จ่าย damage อะทุกคน แล้วก็คอย sup carry นะครับ แล้วก็ carry ที่เล่นกับแอนเน็ตได้ดีเนี่ย ต้องเป็นแบบ ที่ไม่ใช่ไฮยาเตะทุกคน carry แบบที่ยืนยิงโหดๆอย่างเช่นเทลเป็นต้นอะไรเงี้ยนะครับ เทลคาเฟ่ ไวโอก็เล่นได้ครับ ฮายามันเป็น carry เล่นคนเดียวทุกคนมันมันคือมันเป็นตัวที่ไม่ต้องพึ่ง roam อ่ะ หรือว่าไม่ต้องพึ่ง mage อ่ะทุกคน <laughs> มันเป็น carry ที่เล่นจังหวะนะแบบจังหวะเข้าไปลำหรือว่าอะไรเงี้ยต้องมีเพื่อนซื้อ skill ให้ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราก็เอ่อต้องบอกว่า carry มันไม่จำเป็นที่ต้องเล่นกับใคร ไม่ใช่ carry ดิ ฮายาครับ แต่ตรงนี้ focus fight ก่อน โอเค ได้ฟอร์เรนครับ ทุกคนงงไหมอ่า ผมพูดใหม่อีกครั้งไวๆนะครับ ไฮยาเตะเป็น carry ที่เล่นคนเดียว <laughs> ไม่ต้องการทีมนะครับผม ขอแค่ทีมทำจังหวะให้ก็ต้องการทีมอยู่ดีนี่หว่า แต่ก็ไม่ได้ต้องการทีมขนาดนั้น อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่า <laughs> พูดไปพูดมาชักจะงงๆ เป็นไงเห็นปะมันมันมันเล่นคนเดียวได้เลยแบบ แต่เอนดอร์ก็โดนบีบ skill ไปเยอะแล้วนะ แบบโดนบีบให้ใช้หลบใช้อะไรไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็ น่าจะจบแล้วปะ วาง ulti โอ้ไม่ถึงด้วย <laughs> จี จี ครับผมเกมนี้ก็ถือว่า เราเล่นได้ตาม draft นะ draft เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลย แต่ว่า ก็จะลำบากที่ตัวของฟอร์เรนนะ แต่ว่าเกมเนี้ยไฮยาเตะเรามีของไง มันก็เลยไม่ได้มีปัญหากับฟอร์เรนสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อาจจะมี combo เทนนะครับผมที่แบบ ปิกเข้ามาเซอร์ไพรส์ไถออกนะครับผม แต่ว่าทีมเราเนี่ยก็รับมือได้ดีนะครับ ต้องบอกว่า อ่าเราเล่นได้ตาม draft ทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้พลาดไปให้แบบฟอร์เรนลำง่ายๆโดนเทนไถง่ายๆนะครับผม draft เรามันได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะแอนเน็ตหยิบมาในเกมนี้ก็ เคาน์เตอร์ได้หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอนดอร์อิกกี้ หรือว่าจะเป็นเอลสูครับ ก็จะเล่นยากหมดเลย เพราะว่าจะโดนเราจี้นะครับ แล้วเพื่อนเราเนี่ยก็เล่นกันออกมาได้ดีด้วยนะครับผมไม่ได้อวยแค่แอนเน็ตนะครับ ทีมก็เล่นดีนะครับผมในเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว skin แอนเน็ตก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่หรอกมาแนะนำอ่าวิธีหยิบแอนเน็ตมาเล่นแล้วกันนะครับผมว่าเราควรจะหยิบมาในเกมแบบไหนนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be.